ดีค่ะ ค่ะ ทางการท่องเที่ยวส่วนกลางเนาะวันนี้ป้าดีใจ อ่ายินดีต้อนรับทุกคนลูกๆหลานๆทุกคนเนาะ ค่ะอ่า กลุ่มท่องเที่ยวบ้านนาต้นจั่นโฮมสเตย์ ก็ ขอขอบคุณทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ อ่าได้มาเข้ามาช่วยให้เจ้าบ้านนาต้นจั่น ได้ อ่าดีขึ้นอย่างหนักอย่าง ไปต่อเนื่องเลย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 เนาะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับ อ่าคณะสื่อ ที่มาเยี่ยม แม่สังเงียมเนาะแล้วก็ อ่าเข้ามาต่อยอดอ่าไอตีขี้เก่า เอาไปขี้ใหม่ คือมันไปพูดพูดเนี่ยบอ จังอี้แล้วก็ไปอี้ <laughs> ไปพูนค่ะคือ จะบ้านจะเมียง จะได้มีที่ทำมาหากินจะบ้านจะเมียงก็ได้อยู่อย่าง ยั่งยืน อ่าในกิจกรรมท่องเที่ยวเนาะ เออตอนนี้ที่อันที่ที่ผ่านมานี่ก็เฮาก็ทำท่องเที่ยววิถี ชุมชน อ่าภูมิปัญญาต่างๆในหมู่บ้านหันนี่นี่หันกันมาตลอดก็ มาบุนี้นี่ ทางชุมชนบ้านนาต้นจั่นก็ โดยที่ท่านผอเนาะผอกุ๊กเขาเนี่ยนะ อ่าอ้ายศาสตร์นี่ทุกคนทีมงานในสุโขทัย อ่าคือค่ายก็ว่าป้าเงี่ยมมี ปัญหาอีหยังป้าเงี่ยมจะขยะอีหยังปรึกษาอีหยังก็ อันเนาะโทรศัพท์ ทุกเวลา โทรบ่ได้ติดแม่นั่นอู้กันเนาะเออบุนี่นะอันนั้นมันเป็นจะอันนี่เป็นจะอี้เฮาเนี่ยจะได้ดี กันนอกอ่ะผอเปิ้นก็แนะนำเด้ออันเด้อชาติเปิ้นก็เข้ามา พี่อ้วนเปิ้นก็เข้ามาหยังกันทุกคน เข้ามาก็มาเสนอแนะ อันนี้เด้อเปิ้นก็บอกว่า เออป้าเงียม ป้าเงียมรีบทำเลยนะ ไอ้ที่จุดชมวิวนะตอนนี้มีจุดชมวิวเด้ออุ่นมื้อนี้นักศึกษาไปกันพุ่นละสี่สิบปลาย รถอีแต๊กแซวแซวแซวไปพุ่นเนาะ ม่วนบ่เคยขี่ ไปแล้ว <laughs> เออฮะฮะพี่ชาติเพิ่นว่า เออทำเลย เออมันจะได้มีที่ท่องเที่ยวใหม่เกิดขึ้นนี่นะ อ่าทำปั่นจักรยานปั่นจักรยานไป อ่า ลัดเลาะตรงนาไปสูดอากาศดมรวงเข้า เข้าออกรวงมา เปิ่นบางคนเปิ่นบ่เคยหันสักที รวงเข้าเป็นที่อีกาคนต่างประเทศอะ นี่นะ เออ ป้าก็จอบใจเนาะ อ่า ไปดูทิวทัศน์ ไปดูภูมิทัศน์ ไปกลางตรง ไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตก เออ ก็นี่ท่องเที่ยวแนวใหม่เฮา แล้วก็ปั่นจักรยานกินผลไม้ตามฤดูกาล ปะอันใดก็กินอันนั้น เอ้า ปะมาเตดก็กินมาเตด ปะมาไฟก็กินมาไฟ ปะลำไยมาผางมาของมันกินได้กินได้หมด ชิมได้ทุกสวน ไปได้ทุกที่กินได้ทุกสวน แล้วก็ปั่นจักรยาน ไปไอ้เชิงนิเวศเนาะ ไปขึ้นป่าขึ้นเขา ดูหันดูนี่บุนี่ดอกจันกำลังบานหันน้อยหัน ดอกจันนะหันจัดเหมาะ บานแล้วมันก็ร่วงลงมาอย่างกับหิมะอะเนาะ นั่งอยู่ตั้งปืนมันก็ร่วงปุ้ยปุ้ยจัดเหมาะ นะ บ้านนาต้นจัน เออ บ้านนาต้นจันก็เลยเอาต้นจันมาปลูกไว้ให้ลูกก้าดู เออ ก็ดูหันดูนี่ไปก็ ก็ได้เปิดจุดชมวิวมา เนี่ยที่ที่หนาวผ่านมาเนี่ย ตอนแรกนะ มีใจ มีใจล่ำสาธุติเตียนเนาะ อัน ใหม่ๆนี่ เมื่อก่อนนี่บ่ได้มีหยัง ที่นี่เมินมาแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันร้อยสามสิบสี่ ป้าก็กึดเนาะ กึดว่า อืม อันหันเปิ้นน่ะ บ้านเปิ้นนี่ที่นครนายก ที่ บ้านคีรีวงศ์ บ้านแม่กำปองนี่เปิ้นยะอย่างอี้ ก็เลยว่า เขาเนี่ยหมู่บ้านท่องเที่ยว เอ้ย เฮานี่ก็ มีหยังบ่เริ่มเตอ มีของดีจัดหนักนี่นะ เฮาก็น่าจะยะอย่างกับเขาได้ ทำนี่ก็มากึดเนาะ ก่อนที่จะมา ยะเนี่ยมันจะยะจะได้เว้ย ก็มากึดก็มารวมกลุ่มกัน มารวมกลุ่มเป็นแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วัตถุประสงค์ที่รวมกลุ่มกันหั่นน่ะ เขาว่าเป็นกลุ่มนี่มันสามารถยะหยังก็ได้อีนะ สามารถจะต่อรองได้ สามารถจะยะหยังก็ได้ ก็เลยรวมกลุ่มกันเป็นแม่บ้านเกษตรกร ต่อมาต่อมา ก็ได้ต่อยอดมาเป็น แม่บ้านสตรี แล้วก็มาทอผ้ากัน ทอผ้านี่อัน ยะเป็น ในรูปสหกรณ์ เมื่อก่อนนี่ก็ทอกันอยู่ ทอแล้วก็ขายขายขายมัน บ่ได้มี ไอ้ระบบระเบียบหยัง ทีนี้ มามามา เฮามาเป็นกลุ่มทอผ้านี่ก็เฮาก็จวนกันมาลงหุ้น มาลงหุ้นแล้วก็ มาบริหารจัดการ ร่วมกันเป็นระบบสหกรณ์ ที่นี่ที่พอมาตรงนี้เฮาสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มแล้ว ที่นี่ตั้งหน่วยงานราชการเพิ่นก็เข้ามาต่อยอดฮือ โดยกรมพัฒนาชุมชน เกษตร อ่าหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานเปิ่นก็มาช่วยเนี่ยโครงการ พัฒนาชุมชนก็มาเป็นสมองฮือ แล้วก็มาถึงปีสี่หนึ่ง ปลายปีสี่หนึ่งเปลี่ยนไปสี่สองเนาะ เปิ่นมีโครงการนะชื่อว่าหมู่บ้านอุตสาหกรรมชนบทเพื่อการท่องเที่ยวนี่นะ อุตสาหกรรมนี่อ่า หน่วยงานกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นเจ้าของโครงการ โครงการนั้นนี่นี่ ฮะ
จะไปแล้วค่ะ
ไหน
ไปปั่นจักรยาน
เออเอาหน่อยก่อน อัน
อยากให้มานอนจริงๆอะไม่